ใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนทำ ทุกคนดูนี่นะคะ ดูค่ะ ปรากฏว่าอะไรคะ หูฟังขาดค่ะ รู้ป่ะใครทำ คนนี้เลยค่ะ คนนี้ทำ กัดไงงึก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 ขาดเลย อยู่ว่าแบบ อ้าว อ้าว ฉันมี AirPods ด้วยเหรอนี่ ฉันมี AirPods ด้วย AirPods อันใหม่นะคะ วันนี้นะคะ เอ่อ เปิดคลิปด้วยเรื่องตลกตลกเนาะ ซึ่งเราแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้ว หูฟังขาดไม่เป็นไร เราทำไม เราซื้อใหม่นะคะ เราใช้หูฟังไวเลสเลยนะคะ หูฟังที่ไม่ต้องมีสาย แมวจะกัดแมวมาทำไม มันจะมาก็มาสิ ก็ไม่มีทางสายขาดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมา unboxing นะคะ หูฟังไวเลสนะคะ ของ Logitech จี สี่ สาม ห้า นะคะ เขาก็มีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะคะ ก็จะมีสีดำนะคะ แล้วก็มีสีขาวม่วงนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ชมพูนะคะ ซึ่งสีนี้นะคะก็เป็นสีที่ทางแบรนด์นะคะทำเป็นแบบ limited ขึ้นมานะคะ ชอบสีนี้มากเพราะว่ามันแบบค่อนข้างวัยรุ่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบอยากให้มีสีสันในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกซื้อสีนี้มานะคะ
ซึ่งหูฟังตัวนี้เนี่ยก็เป็นหูฟัง wireless ที่ทาง Logitech นะคะทำขึ้นมาแล้วราคาย่อมเยา ค่าตัวของเขานะคะก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมา unboxing กันเลยค่ะ ปึ๊บ นะคะ แล้วก็พอเปิดมาเนี่ยก็จะมีหูฟังนะคะอยู่ในนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีหูฟังมาให้หนึ่งอันเนาะ ก็ต้องหนึ่งอันสิจะกี่อันได้ยังไง แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นคู่มือนะคะ ซึ่งก็จะมีบอกว่าจะมีตัวใช้ตัว ยู เอส บี ที่จะเสียบกับคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็มีปุ่มอ่าบอกว่ามีปุ่มเปิด ซึ่งเราสามารถที่จะกดค้างไว้หนึ่ง หนึ่งวินาที หนึ่งวินาทีครึ่ง อย่างนี้ปะหนึ่งนาทีสามสิบวิ อ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ วิ อ่ะ วิครึ่ง โอเค แล้วก็มีบลูทูธนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นคู่มือ ซึ่งเราสามารถที่จะสแกนแล้วก็ดูคู่มือการใช้งานได้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะเขาก็รักโลกเขาก็จะไม่เอ่อไม่ได้แบบให้คู่มือที่เป็นแบบว่าเอ่อกระดาษมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อ่าเรามาดูที่หูฟังกันก่อนละกันเนาะ ซึ่งเป็นพระเอกของเรา อ่า นี่เขาก็จะเหมือนมีกระดาษหุ้มมาให้ด้วยเนาะ โอ้โห แบบดูดีมากเลยนะคะทุกคน ก็สีสันสวยงาม เหมาะกับผู้หญิง แล้วก็ อ่า มันจะเป็นเขาเรียกว่าสีอะไรนะ เหมือนเป็นแบบ blue pink อะไรอย่างเงี้ยละมั้งนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีสีม่วงๆด้วย ซึ่งตัวนี้มันก็จะแบบบางๆนิดนึงก็โอเค ใส่แล้วก็น่าจะดูเบานะคะ แล้วก็ เออเขาก็บอกว่าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มเปิด แล้วก็เปิดแค่วิครึ่งนะคะ มันก็จะมีไฟโผล่ขึ้นมา ค่ะ แล้วก็นี่เป็นปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นปุ่มสำหรับ mute ไมโครโฟน เวลาที่เรากดค้างไว้พร้อมกับปุ่มเปิดนะคะ ก็จะมีเอ่อมันก็สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ไมโครโฟนสองอันเลยเป็น dual แล้วเขาก็จะมีเป็นที่ชาร์จ Type C มาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็เรามาดูในส่วนของคู่มือกันค่ะ เขาก็ให้อะไรมาบ้างอย่างนี้ฟลึบ แกะเนี่ยอ๋อ ก็จะมีเป็นตัว ยู เอส บี นะคะที่เป็น receiver ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาทำให้สีใกล้เคียงกับหูฟังเลย ก็คือถ้าเกิดเป็นหูฟังสีดำนะคะ รุ่นที่เป็นสีดำเนี่ยก็จะได้ receiver ที่เป็นสีดำ ส่วนรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นสีพิเศษนะคะ pink blue เนี่ยก็จะได้สีเดียวกับหูฟังมานะคะ ต่อไปนะคะก็ อะไรเอ่ย อ๋อ เป็นสาย ยู เอส บี เป็นสาย ยู เอส บี เนาะ แล้วก็เชื่อมต่อกับ Type C นะคะ เป็นที่ชาร์จ ซึ่งอุปกรณ์สมัยนี้เนี่ยก็จะใช้ Type C หมดแล้วเนาะ แล้วก็หมดแล้ว ในนี้ก็จะมีเป็นสติกเกอร์ Logitech นะคะ แล้วก็มีอ่าคล้ายๆว่าเป็นคู่มือหรือเปล่า น่าจะเป็นวิธีการเปลี่ยนเหรอ อืม ไม่แน่ใจเหมือนกัน ให้มาด้วยนิดหน่อย ค่ะ ก็จะมีเท่านี้เนาะ
หลังจากที่เรานะคะได้แกะกล่องนะคะ เจ้า จี สี่ สาม ห้า ไปแล้วเนี่ยไมค์ก็ได้ใช้งานมาแล้วด้วยเนาะประมาณ หนึ่ง วันนะคะ ซึ่งนับจากเมื่อวานจนถึงวันนี้นะคะไมค์ก็จะมารีวิวให้ทุกท่านนะคะ ได้ฟังว่ามัน ว่ามันดีไหมแบบคุ้มค่าที่จะซื้อหรือเปล่านะคะ มาจะขอพูดเรื่องคุณภาพของเสียงนิดนึงนะคะ เพราะว่าคือปกติเนี่ยก็จะฟังเพลงผ่าน หูฟังของ Apple อาจจะเป็น AirPods หรือว่าเป็นหูฟังที่มีสายของ Apple นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นลำโพงอะไรเงี้ยมาบ้างนะคะ ซึ่งหลังจากที่มาใช้ไปประมาณ หนึ่ง วัน หนึ่ง วันนะ ก็ได้ลองฟังแล้วทั้งการใช้บลูทูธนะคะ แล้วก็การใช้ Lightspeed Mode นะคะ ซึ่งตัว Lightspeed Mode ทำได้ค่อนข้างดีนะคะ มีความเสถียรแล้วก็ แม่นยำนะคะ แล้วก็มีเสียงเบสที่ให้เสียงได้ดีนะคะ แล้วก็มีรู้สึกว่าเสียงอาจจะมีคุณภาพมากกว่าการใช้ผ่านบลูทูธนะคะ ซึ่งถ้าเกิดผ่านบลูทูธเนี่ยบางเพลงนะคะ มันก็จะแบบซ่าๆนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นเพลงที่แบบเป็นแนว อาร์ แอนด์ บี อะไรเงี้ย ก็จะค่อนข้างโอเค เสียงร้องชัดเจน คือ แต่ว่าตอนที่ฟังผ่าน Lightspeed ก็คือแบบฟินมาก บางทีแบบว่าเฮ้ย นี่ นี่เราฟังเพลงใส่หูฟังอยู่จริงๆหรอ อะไรเงี้ย มันเหมือนแบบเราเปิดแบบอยู่ข้างๆอะไรอย่างงี้เลย มันก็ไม่ได้อึดอัดหูจนเกินไป ซึ่งจริงๆแล้วปกติไมค์ก็เป็นคนที่ใส่แว่นด้วยนะคะ ซึ่งการที่เราใส่แว่นแล้วก็ใส่หูฟังเนี่ย มันไม่ได้ทำให้แว่นเนี่ยมันกดหน้าของเราแต่อย่างใดค่ะ ก็คือเรื่องแรกเนี่ยที่มายไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ค่ะ ซึ่งหูฟังเนี้ยถามว่าแพงไหมก็คือแพงไหมก็ก็แพงนะ แต่ว่าไม่ได้แพงมาก เออถ้าในระดับ rate หูฟังที่เป็น wireless แบบไปเทียบกับว่ารุ่นพี่อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้แพงมาก เป็นราคาที่คุ้มค่านะคะ แต่ที่มาติดอยู่ตรงนึงเนี่ยก็คือเรื่องวัสดุของมันนะคะ ค่อนข้างที่จะบอบบางแล้วก็เป็นพลาสติกที่ดูฟังแล้วมันแบบมันกิ๊กก๊อกนิดนึงเนาะ เนี่ยฟังนะ เนี่ยคือ คือมายรู้สึกว่าแบบเฮ้ย สองพันมันก็อาจจะทำได้ดีกว่านี้นะ แล้วก็คือมายคิดว่าถ้ามันตกเนี่ยมันอาจจะโอกาสแตกเนี่ยมีสูงเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงขอบเนี่ยมันก็นิ่มดีเนาะ แต่ว่าไมายติดตรงที่ว่ามันเป็นผ้า พอมันเป็นผ้าเนี่ยมันก็อาจจะแบบไม่ร้อนเนาะ คิดว่าคงไม่ร้อนหรอก แต่ว่าประเด็นคืออะไรรู้ปะประเด็นคือสมมติไอ้หูฟังเนี้ยมันเหมาะกับผู้หญิงใช่ปะคือแบบผู้ชายก็อาจจะไม่ใช้อันนี้เนาะ เพราะว่าสีมันค่อนข้างฉูดฉาดอะไรเงี้ย อ่ะ สมมติว่าผู้หญิงใช้ใช่ปะ แล้วคือแบบผู้หญิงอ่ะก็แต่งหน้าใช่ไหมแบบทาแก้มทารองพื้นอะไรเงี้ย แล้วคือเวลาใส่เงี้ยคิดดูนะสภาพแบบใส่ทุกวันทุกวันเงี้ย เออ มันก็จะแบบดำง่ายแล้วก็แบบมีรองพื้นติดแน่นอนอะคือแบบมายอะเห็นตัวโชว์ใช่ปะที่เป็นตัวสีขาวม่วงอะคือคือขอบตรงเนี้ยแบบมันมีรอยเลอะแล้วอะคือขนาดแค่ตัวโชว์ยังเลอะอะแล้วแบบฉันใช้ทุกวันเนี่ย มันจะไม่เลอะได้ยังไงใช่ปะเออ แล้วก็อีกตรงนึงนะคะที่มายรู้สึกแบบ มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้เนาะก็คือตรงขอบด้านบนนะคะ ก็ไอ้ตรงเนี้ยคือ คือรู้สึกว่ามันบางไปนิดนึง มันเหมือนเป็นแบบอะมีพลาสติกใช่ปะมีโครงตรงนี้ใช่ไหมอะมีโครงตรงนี้ แล้วแบบพอตรงเนี้ยมันเหมือนแบบว่ามันเอาผ้าหุ้ม แค่หุ้มเฉยๆอะคือบางมากแล้วถ้าแบบแมวมามาแบบเดี๋ยวโอ้ขาดแน่นอน ก็คืออันเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่แบบมายไม่ค่อยชอบมันแอบเหมือนของเล่นนิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยสีด้วยเนาะ แล้วก็เรื่องที่สองนะคะก็คือเรื่องการเชื่อมต่อนะคะเขาก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ ซึ่งจากจากคู่มืออย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เพียงพอนะคะ คือหลังกล่องเนี่ยก็อาจจะแบบมีบอกว่าเออมันมีลำโพงเอ้ยไม่ใช่ มันมีไมโครโฟนนะ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดเบาเสียงปิดไมค์อะไรอย่างงี้ แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะคะเขาก็ให้มานิดเดียวก็คือมีตัว receiver นะ มีเปิด หนึ่งจุดห้า วินะ เป็นปุ่มเปิดปิดอะไรเงี้ย มีการเชื่อมต่อบลูทูธปิดไมค์เป็นโหมดปรับโหมด Lightspeed แต่เขาไม่ได้บอกมันทำยังไงใช่ปะซึ่งแบบถ้าเราอยากรู้เนี่ยเราก็ต้องสแกน สแกน คิว อาร์ code อันนี้มันก็จะเป็นแบบคู่มือนะคะ ตอนแรกมันก็คิดว่าป้ามันจะไปยากอะไรวะ แกแค่นี้มันแบบมันมีแค่สองสามปุ่มอะแก มันก็คงไม่ได้เปลี่ยนยากมากมั้ง ปรากฏ พอแบบตอนเชื่อมบลูทูธอะมันง่ายมากเลยเว้ย คือจำได้ว่าแบบเออไปดูรีวิวมาเยอะ คือเขาบอกว่ากดปุ่มเปิดกับปุ่ม ปิดเสียงพร้อมกัน สาม วิ แล้วมันก็จะแบบขึ้นสีฟ้ามา แล้วเราก็แบบ pairing กับบลูทูธได้เลยใช่ปะแต่แบบว่าตอนที่ไมค์ไปเชื่อมกับไอคอมพิวเตอร์อ่ะไม่ได้ง่ายไงแบบเสียบแล้วใช่ไหมทุกคนคิดสภาพถ้าเสียบแล้วอ่ะมันควรจะใช้ได้เหมือนเมาส์อะไรอย่างงี้ใช่ปะคือเสียบแล้วแบบ connect แล้วแล้วเราก็แบบเลือกแบบ output ใช่ไหมออกเป็นหูฟังนี้แล้วปรากฏเสียงไม่มาเว้ยก็แบบทำไงวะแล้วคือแก้อยู่แบบพักนึงเว้ยจนกระทั่งแบบเพิ่งรู้ว่าแบบถ้าเชื่อมอ่ะคือมันไม่ได้แปลว่ามันแบบสวิตช์จากบลูทูธไปเป็นอันนี้แล้วนะคือเราจะต้อง เปลี่ยนโหมดด้วยตัวเองอีกด้วยทุกคนถามว่าสลับโหมดยังไงใช่ปะก็คือต้องกดปุ่มปิดเสียงสามวินาทีขึ้นไปเขาบอกอะและทีนี้มันจะจะมีไฟตรงนี้นะคะขึ้นมาประมาณห้าวิทุกคนดูนะเดี๋ยวมันจะปิด หนึ่งสองสาม อ่ะอย่างเงี้ยคือแปลว่ามันสวิตช์โหมดแล้ว มันก็อาจจะเป็นสวิตช์ไปเป็นบลูทูธหรือว่าเป็นสวิตช์เป็น Lightspeed Mode เนาะเออแล้วทำกับสมมติว่าอ่ะสมมติวันนี้เป็นเป็น Lightspeed แบบอ่ะไม่ใช่ละเอาเป็นบลูทูธทำไงแล้วก็กดซ้ำอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม มันจะกลับมาเป็นบลูทูธนะคะทุกคน ซึ่งตรงเนี้ยไมค์ก็คิดว่าเออมันเป็นสิ่งที่ควรจะบอกเพิ่มในกล่อง นิดหนึ่งมันก็เบาจริงนะแต่ว่ามันมันก็ดูกองแก๊งด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีวิธีการเช็คแบตเตอรี่นะคะที่ ที่ไมค์เพิ่งรู้เพิ่มเลยเพราะว่าไมค์เข้าไปดูเครื่องมือเอ้ยไปดูคู่มือเนาะ การเช็คแบตเตอรี่นะคะก็คือให้กดปุ่มเปิดปิดเพียงครั้งเดียวนะคะเมื่อชุดหูฟังเนี่ยเปิดอยู่อ่ะถ้าไมค์เปิดครั้งเดียวใช่ปะ เดี๋ยวดูนะทุกคน สีสีเขียวแบบโชว์ all โชว์ตลอดเวลาอันนี้จะแปลว่ามีแบตเตอรี่นะคะ สามสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าไมค์กดปุ่มเปิดครั้งเดียวนะคะอย่างเมื่อกี้นะแล้วมีสีแดงขึ้นเนี่ยแสดงว่าแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือน้อยแล้วเนาะแต่ถ้าน้อยมากเนี่ยมันก็จะเป็นสีแดงแบบกระพริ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 บเลยนะคะเอ่อนอกจากนี้นะคะสิ่งที่ทุกคนต้องรู้เนี่ยก็คือตัวหูฟังนี้นะคะเป็นเอ่อ duo เหมือนประมาณว่ามีไมโครโฟนสองอันเพื่อที่จะแบบจับทิศทางแล้วก็ทำให้เราเอ่อทำให้แบบคู่สนทนาเนี่ยสามารถได้ยินเสียงเราที่เหมาะสมกับสถานการณ์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยคือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมันมันมันไม่ได้เป็น อ่ามันไม่ได้จับเสียงเราสองไมโครโฟนนะซึ่งเราจะต้องตั้งเนาะแล้วก็วิธีการที่เราจะตั้งเนี่ยเขาจะเรียกว่า side tone นะคะซึ่งวิธีการเปิดเนี่ยเราก็กดปุ่มเปิดเสียงสองครั้งนะคะจะมีไฟสีส้มขึ้นมาค่ะแล้วมันก็จะกระพริบสองครั้งนะคะแปลว่าเราอะใช้ side tone นะคะ ดูนะ อ่ะ นี่คือสองครั้งก็คือตอนนี้เราใช้ side tone แล้วเราก็จะมีการรับไมโครโฟนสองที่นะคะ แต่ถ้าเราจะปิดเราไม่ชอบ side tone เอาจริงใครจะไม่ชอบ แต่บางคนอาจจะแบบไม่ชอบก็ได้นะ ถ้าเกิดเสียงมันแบบปรับอัตโนมัติตลอดเวลาอะไรเงี้ย ก็คือกด กดปุ่มสองครั้งเหมือนกัน แต่ไฟสีส้มจะพริบครั้งเดียว อ่ะ อันนี้นะคะก็คือปิดโหมด side tone แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้นะคะ นอกจากนี้ในคู่มือของเขาเนี่ย ก็ยังมีวิธีการปรับตั้งค่านะคะ ให้เป็นระดับเสียงสูงสุด แบบเซตเป็น หนึ่งร้อย เดซิเบล หรือว่าต่ำสุด แปดสิบห้า เดซิเบล อะไรอย่างนี้ได้ด้วย แต่ว่าสำหรับไมค์เนี่ยคิดว่าไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็การใช้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะคะ คือไม่ใช่อะไร คือไม่อยากจำแล้ว แบบจะกดอะไรนักหนาอะไรเงี้ย อันนี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ใช้งานค่อนข้างยากนะคะ ก็คือจะต้องคอยจำว่าวิธีการเปลี่ยนฟังก์ชัน หรือว่าเชื่อมต่ออะไรเงี้ยจะต้องกดอะไร เพราะว่าแต่ละอุปกรณ์เนี่ยก็มีการเซตปุ่ม มีการเซต device อะไรเงี้ยเฉพาะตัวนะคะ วันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวนะคะ เจ้าหูฟัง Wireless Logitech จี สี่ สาม ห้า นะคะ คิดว่าก็โอเค แต่แบบว่ามันมันมีบางอย่างที่ทำได้ดีกว่านี้นะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าไม่คุ้มค่าเลยนะคะ ก็อาจจะให้คะแนนระดับ เจ็ดละกันนะคะ ซึ่งชอบสีสันอะไรเงี้ย แต่ว่าอาจจะต้องมีการปรับปรุงเรื่องคุณภาพของวัสดุอุปกรณ์นะคะ แล้วก็การเชื่อมต่อหรือว่าการใช้งานเนี่ยอาจจะต้องมี ยู ไอ หรือว่าคู่มือที่มันมากกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นแบบแผ่นกระดาษเล็กๆอะไรเงี้ยเพิ่มมาอีกนิดหน่อยหมายคิดว่ามันไม่น่าจะทำให้แบบรักโลกน้อยลงเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดไมค์เนี่ยมีแกจิตอื่นๆนะคะ ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย